เด็กผีที่รักพรีวิวครับไปกันที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับชมเกมที่นิวคาสเซิลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยครับ ในศึกวันเสาร์นี้นะครับมี 2 คู่ที่น่าสนใจด้วยกันนะครับนั่นก็คือคู่แรกของวันนะครับก็เป็นนิวคาสเซิลเจอกับบอร์นมัธแล้วก็คู่ดึกนะครับอาร์เซนอลเจอกับแอสตันวิลล่าแต่ส่วนตัวเลือกคู่นี้นะครับผมเนื่องจากว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นฟุตบอลที่ทันกันนะครับผมนิวคาสเซิลตอนนี้กลายเป็นตายอยู่อย่างแท้จริงนะครับผมผลงานตอนนี้ชนะมา 5 เกมรวดนะครับผมเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะถล่มวูล์ฟแฮมป์ตันไป 3-0 อีกต่างหากนะครับณเวลานี้ต้องบอกว่าทีมของเอ็ดดี้ฮาวนั้นโอกาสในการลุ้นแชมป์ก็ยังพอมีนะครับตอนนี้ขยับตัวเองมาอยู่อันดับที่ 4 แล้วนะครับส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธเนี่ยโอ้โหตอนนี้ฟอร์มก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับทีมของอันโดนี อิเรโอล่านะครับไม่แพ้ใครมา 5 เกมชนะ 3 เสมอ 2 เกมนัดล่าสุดเกือบที่จะชนะเชลซีอีกต่างหากนะครับต้องบอกว่าโอ้โหผลงานของบอร์นมัธฤดูกาลนี้โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆนะครับจากทีมที่โอ้โหต้องกระเสือกกระสน ในการลุ้นหนีตกชั้นณเวลานี้มีโอกาสในการลุ้นไปถึงฟุตบอลยุโรปแล้วนะครับดังนั้นก็ต้องจับตามองให้ดีนะครับขุมกำลังของบอร์นมัธเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะแบ็กซ้ายเนี่ยโอ้โหอยากได้เหลือเกินนะครับนั่นก็คือมิลัสเพอร์เคสนะครับผมส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยณเวลานี้โอ้โหผลงานนอกจากจะดีแล้วนักเตะแต่ละคนก็พลังงานสูงจริงๆนะครับอ่ะ มาดูตัวจริงนะครับมาตินดูบัฟกาเป็นผู้รักษาประตูแผงหลังก็เซตเดิมนะครับแดนกลางเนี่ยโอ้ dynamic สุดๆเลยครับซานโดโตนาลีบูโน่กีมาไลส์แล้วก็ทางด้านของ โจลินตันนะครับผมนอกนั้นการแนวรุกเนี่ยก็บอกเลยว่าตอนนี้อเล็กซานเดอร์อีซักผลงานดีมากๆนะครับส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธน่าจะเป็นทีมที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะอยู่พอสมควรแต่ต้องบอกว่าแกนก็ยังมีอยู่นะครับผมจัสตินไคเวิร์ดนะครับมีเนลสันเซเมนโยแล้วก็อาร์ทอร่านะครับผมได้ลงสนามในเกมนัดนี้ก็ไม่มีกองหน้าตัวเป้าของพวกเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรอชมเกมนี้ครับ เกมเริ่มครับ บอลหมัดเป็นฝ่ายเคลียร์ ลูกเริ่มเล่นครับบุกจากขวาไปซ้าย บอลอยู่ที่ไทเลอร์อดัมต้องไปเล่นแบ็คขวานะครับไทเลอร์อดัม จ่ายมาบรุก ดวนอยู่จ่ายเข้ามาอัลทาร่าได้กดลูกนี้แหม่เบาเกินไปครับ เป็นบอลที่ไปฉลับกองหลังนะครับ วิสฮอลมาที่โจลินตัน แทงไปลูกนี้สวยเลยครับแล้วไปถึงด้วยครับแอนโทนีกอร์ดอนไปแล้วกอร์ดอนได้จริงลูกนี้ติดเซฟเกปาครับ โอ้โหมาแล้วครับนิวคาสเซิลโจลินตันแล้วก็เสียบอลครับเป็นบอลของบอลหมัด บุก ให้กับอดัมจ่ายมาอัลทาร่า มีเพื่อนด้านขวาไม่มองครับมองด้านซ้าย ไปที่ไคเวิร์ดดวลกับวิฟาเมนโตโอ้โหหลอกหายไปเลยครับ ได้พลิกไหมอัลทาร่าคืนหลังมาที่เคิร์เคสไหลไปที่คริสตี้อัลทาร่าได้ขวาลูกที่ยิงติดเซฟครับโอ้โหได้เซฟคนละที นี่เลยครับ เลือกคู่นี้มาเพราะว่าทั้งสองทีมเป็นเกมรุกทั้งคู่นะครับถ้าไปดูอาร์เซนอลกับแอสตันวิลล่านี้กลัวว่าอูไนเอเมรี่จะเน้นเกมรับเป็นพิเศษนะครับ ดังนั้นคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่เปิดกันสนุกนะครับ แต่มุมของบอร์นมัธ เล่นกันสั้นๆฮุก คืนไปไคเวิร์ด คริสตินไคเวิร์ดย่องมาเข้ากรอบเขตโทษแล้วแหม่ได้พลิกครับแล้วจะเป็นสวนกลับอิซักมาที่โจลินตันอิซักอีกครั้งด้านซ้ายมีไม่จ่ายไปทางขวาเมอร์ฟี่แม่เมอร์ฟี่ครับไม่มองเพื่อนทางซ้ายครับโล่งๆ เมอร์ฟี่ให้กับวิฟาเมนโต เมอร์ฟี่ ไปแล้วครับเมอร์ฟี่ตักบอลลูกนี้โดนมงเคลียร์ทิ้ง เป็นของนิวคาสเซิลได้พลิกยิงลูกนี้ครับแม่แอนโทนีกอร์ดอน โอ้โหยิงไม่ดีครับลูกนี้ยิงด้วยซ้ายดูพลิกแล้วก็ซัดนี่ครับออกไป เยอะพอสมควรครับ เป็นลูกตั้งเตะ ของบอร์นมัธครับโดยเกปาอาริซาบาลาเฮ่ครับ อาริซาบาลากานะครับ เปิดมาลูกนี้แล้วโดนนิวคาสเซิลเก็บบอลได้โจลินตัน ไหลไปลุยส์ฮอล ฮอทำไงฮอกระดิ้วไหมจ่ายมากอร์ดอน ยอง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 มาแล้วไหลมาลูกนี้อีซักได้ขวาครับโอ้โหติดเซฟเกปาครับ โอ้นิวคาสเซิลที่เกมรุกสนุกจริงๆ กเคส มาที่ฮูเซน บุก พาบอลไป ให้กับอดัม ให้กับบรุก ไคเลอร์อดัมนี่หายไปนานมากนะครับอาการบาดเจ็บ กัปตันทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับโอแทงมาลูกนี้บุ๊กไม่รับหน้าบุ๊กไหลมาได้ยิงแล้วโอ้โหเหลือเชื่อครับ โอ้โหลูกยิงของอาร์ทาร่าครับโอ้ติดเซฟของมาร์ตินดูบาฟกาเหลือจะเชื่อครับ โอ้โหลูกนี้ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วครับ แต่มุมของ บอลมัด เปิดมาลูกนี้ครับเข้ามือ ดูบาฟก้าครับ แล้วเตะหวดไปเลย เมอร์ฟี่ ให้กับกิมาไลส์ กอร์ดอนแทงโอ้ยลูกนี้ได้หลุดอีซักได้หลุดลูกโหติดเซฟครับ ติดเซฟของเกปาครับโอ้โห เอ็ดดี้ฮาวครับ ฤดูกาลนี้แล้วก็เจอกับทีมเก่าด้วยนะครับก็เป็นคนพาบอลหมัดขึ้นชั้นมาแล้วก็อยู่มาจนถึงวันนี้ครับ สั้นๆ พ่อเข้าซ้ายพ่อทำไงไหลเข้ามาแล้วจะได้ยิงไหมโอ้โหดูครับซานโดโตนาลี่ โอ้โหดูครับมาเป็นละลอกครับ สำหรับนิวคาสเซิล หัวไปครับ ก็ ยังเป็นของบอลหมัดเคอร์เคสให้กับคริสตี้ ไหลไปเซเมนโย กระชากมาดวลกับวิฟาเมนโตเซเมนโยไหลให้กับไคเวิร์ดเข้าขวาแทงมาแล้วได้ยิงลูกนี้ติดบล็อกครับเป็นลูกเตะมุมครับลูกยิงของอัลทาร่าไปติดบล็อกครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งดึงบอลแล้วก็ตีครับ บล็อกของฟาเบียนแชร์ครับ เป็นเตะมุมของนิวคาสเซิล มี บุกมาช่วยครับ เปิดมาลูกนี้ครับแล้วโมงสกัดไปเกือบจับว่าว มาที่อัลทาร่ายิงลูกนี้ติดบล็อก ยังเป็นของบอลมัด บุกมาลูกนี้แล้วเปล่าแล้วครับเป็นสวนกลับของนิวคาสเซิลจากขอบเมอร์ฟี่ กับวิฟาเมนโตเกมรับบอลหมัดมาเร็วครับ ไปแล้วครับวิฟาเมนโตไปแล้วครับวิฟาเมนโตแล้วจ่ายมาอีซักยึกยักให้กับอีซักอีกครั้งไม่ล้ำหน้าอีซักไถมาแล้วแม่มอนไม่ออกครับปวดทิ้งไปได้เคอร์เคส คุกให้กับไคเวิร์ดครับ โดดเด่นฤดูกาลนี้มาก เดวิดบุ๊ก ไปแล้วครับบุ๊กไปแล้วครับเข้าซ้ายให้กับไคเวิร์ดได้พลิกจ่ายมาตอกส้นแล้วยิงลูกนี้ครับแม่อัลทาร่า แล้วโอ้โหดูบับก้าครับ กล้าเล่นเกือบเสียครับ กิมาไลส์แทงไปสวยครับแล้วจะถึงไหมแม่เคอร์เคสเร็วกว่าถึงหลังกลับไปให้กับเกปา โอ้โหเปอร์เซ็นต์การครองบอลเหลือจะเชื่อครับ บอลหมัดดีกว่านะครับ โจลินตัน มาที่กีมาไลส์ ให้กับเมอร์ฟี่ โตนาลี ไหลมาที่เมอร์ฟี่ ให้กับวิฟาเมนโต ดวลกับเคอร์เคสแล้วแทงไปได้ครับเอาละครับแล้วแม่ไม่ผ่านฮุยเส้นครับ เป็นบอลสวนมาแล้วครับ กับบอลสวนบอลป่ามาเลยครับไปทางขวาอดัมให้กับบุ๊กให้กับอัลทาร่าไปแล้วครับแล้วโอ้โหดูครับโดนแย่งบอลไป เข้าสู่ช่วงทดเจ็บครับแล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน เกมที่เสมอกันแต่สนุกนะครับโอกาสยิงของอเล็กซานเดอร์อิซักครับ2ครั้งในครึ่งแรกครับ ยังไม่มีสกอร์ครับจบครึ่งแรกครับนิวคาสเซิล0บอร์นมัธ0ครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันนะครับเรื่องของการครอบครองบอลนั้นก็โอ้โหใกล้เคียงกันมากเลยครับ49 ครั้ง 49% ต่อ 51% นะครับเป็นฝั่งบอร์นมัธที่ทำได้เหนือกว่านะครับเรื่องของการจบสกอร์เท่ากันเลยนะครับ5-5 ครั้งนะครับเรื่องของการจ่ายบอลบอร์นมัธก็ทำได้เยอะกว่าไม่เยอะนะครับผม54-49 เท่านั้นเองเรื่องของเกมรับเนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ นิวคาสเซิลเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับ โจลินตันแกมาได้กอร์ดอนแทงมาให้อีซักอีซักเข้าขวาอีซักยิงเองเลยครับติดเซฟครับโอ้ลูกนี้กินเกปายากแล้วลูกมันไม่ออกหลังไม่ได้เตะมุมนะครับ เซเมนโยไหลไปไคเวิร์ดมาที่คริสตี้ เปลี่ยนแกนมา ที่อดัม เลืออดัม บุ๊กเล่นกัน3คน คุก ที่คริสตี้ มาที่เซเมนโยด้านซ้ายมีไปแล้วครับไคเวิร์ดไคเวิร์ดไปแล้วครับไคเวิร์ดแล้วยิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับจัสตินไคเวิร์ดครับ โอ้โหลูกนี้ สุดยอดมากๆครับไปรับบอลจากฝั่งซ้ายครับโอ้วิ่งมาไปกอดกับอันโดนีอิเลโอล่าครับ โอ้จัสตินไคเวิร์ดครับ ดูกันอีกครั้งครับนี่ครับรับบอลจากเซเมนโยแล้วกระชากมาหลุดคอแล้วยิงแล้วมาขออภัยครับ ยิงหลุดกระชากหนีวิฟาเมนโตเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ผ่านมือของมาตินดูบัฟก้าเข้าไปครับ โอ้โห1-0ครับของ บอร์นมัธครับทีมเยือนมาแล้วครับเดอะเชอร์รี่ นิวคาสเซิล เริ่มต้นครึ่งหลังแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
Bournemouth goal, number 19, Justin Kluivert.
โดนขึ้นนำไปก่อน โดนลูกคมแล้วครับทีมของเอ็ดดี้ฮาว โตนาลี มาที่กีมาไลส์ โจลินตัน โจลินตันแทงไปทางฝั่งซ้ายครับฮอล ไหลมาที่กอร์ดอนตากบอลลูกดีครับแม่ โดนเคลียร์ออกมา บุ๊ก มาที่คุกครับ คุกคุกบุ๊กบุ๊กครับเอาทาร่า ให้กับบุ๊ก ตักลูกดีเล่นยากเกินไปเสียบอลให้กับนิวคาสเซิล กิมาไลส์ด้านขวามีมาฟี่มีเพื่อน overlap มาแล้ว ฟัมโต ฟาเมนโตไปยังไงครับโอ้โหเกอร์เคสแล้วฟาวครับโอ้ถ้าไม่ฟาวนี้
Substitution for Newcastle United.
บอลหมัดสวนทันทีนะครับ มีการเปลี่ยนตัวครับนิวคาสเซิลจาคอบเมอร์ฟี่ครับ
Coming off the pitch, number 23, Jacob Murphy.
ถูกถอดออกแล้ว ก็ส่ง
Coming onto the pitch,
มิเกลอาเมรอนครับ
number 24, Miguel
ส่วนบอลหมัดมีการเปลี่ยนนะครับเอาฮุยเซนออกแล้วก็ด้วยแทนด้วยสมิธนะครับแหมแปลกเหมือนกันครับ
Almiron.
แก้เกมแล้วโอ้โหลูกนี้เข้ามือของเกปาไป นิวคาสเซิลยังได้บอลอยู่ไหมยังได้ครับเป็นของนิวคาสเซิล อาเมรอนให้กับอีซักแล้วแทงมาลูกนี้กอร์ดอนโอ้โห ดูครับลูกนี้หลุดไปก็เข้าซ้ายครับของแอนโทนีกอร์ดอนครับ เด็กอดีตเด็กปั้นของเอเวอร์ตันครับ สเกลเซอร์โตแท้ครับ โอ้นิวคาสเซิลมาแล้วครับ ดูอีกครั้งหนึ่งอีซักแล้วหนีเข้าช่องลูกนี้ครับ โอ้โหแล้วซัดด้วยซ้ายนี่ครับไปเปลี่ยนเซตคู่เซนเตอร์ครับยังแบบจัดระเบียบเกมรับไม่ดีครับ อันโดนีอิเลโอล่าผิดพลาดครับแล้วโอ้โหโดนลงโทษเลย โอ้โหดูครับฮุยเซนก็ไม่ได้มีความอะไรผิดนะฮะไปเปลี่ยนตัวซะอย่างนั้นครับ มาแล้วครับนิวคาสเซิล
Goal for Newcastle United, number 10, Anthony Gordon.
ทีมที่เปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กที่เล่นเซนเตอร์แบ็ก คู่นะครับ จะมีหายนะตลอดนะครับ ไม่เชื่อนี้กลับไปดูแมนยูยุคเทนฮากนะครับช่วงต้นซีซั่น ทำบ่อยๆมาแล้วครับคริสตี้แทงไปด้านซ้ายเซเมนโย หยอดกลับมาให้ครับไคเวิร์ดมีเพื่อนรองอยู่ไม่จ่ายไคเวิร์ดยังเลี้ยงขนาน แล้วได้โกจะพลิกครับอัลทาร่า ที่กอร์ดอน กลับไป ลุยส์ฮอล
Would Phil Jones, that's Phil Jones, please contact the nearest steward.
ที่กอร์ดอน ดวลกับอดัมมีความเร็วกอร์ดอนแล้วพลิกมาลูกนี้มาแล้วครับโตนาลี่จ่ายมาอีซักได้จริงลูกนี้โอ้โหยิงไปได้ผิดหวังมากครับ
Thank you.
โอ้โหยิงไปตรงตัวแล้วเกปาหัวทันที เป็นบอลของ บอลมัด ตักมาไม่ดีครับโดนดักได้ อามิลอน มิเกลอามิลอน ให้กับวิฟาเมนโต มาที่โจลินตันกิมาไลส์ด้านซ้ายมีมาที่โตนาลี่แทงไปลูกนี้แล้วโอ้โหดูครับไม่ถึงอีซักแล้วโอ้โหดูว่าเกปาครับยังนิ่งหวดมาเหลือเวลาอีก15 ทีครับ ไคเวิร์ดไปแล้วครับเซเมนโยไปแล้วครับเซเมนโยดวลกับวิฟาเมนโตมีความเร็วเซเมนโยไปแล้วเซเมนโยลูกนี้แล้วลบไปแล้วจะซ้ำลูกนี้ได้ไหมเข้าซ้ายแล้วโอ้เป็นฟาวของ บอลหมัดครับ การเปลี่ยนตัวครับลุยส์ฮอลครับถูกถอดออกแล้วก็ส่งคีแลนทริปเปียนะครับ ฝั่ง บอร์นมัธก็มี ซินิสต้านะครับใช่ไหมผมดูไม่ทันนะฮะ บุกออกนะครับ ซินิทล่านะครับแต่จริงๆนี้มีรายงานว่าเจ็บนะครับบอร์นมัธนี่คือถือว่ามีผู้เล่นเจ็บเยอะนะครับ นั่นแหละครับ squad ทีมมันต้องใส่มาให้เต็มนะฮะ แล้วโอ้โหไม่ผ่านใครไปแล้วครับไคเวิร์ดย่างบอลได้ ซินิทล่าให้กับอัลทาร่าคริสติมาที่คุก ไหลมาที่ซินิทล่า แล้วจัดด่วนกับโตนาลี่ไม่ผ่านครับ ทิปเปีย ให้กับเบิร์น โตนาลี่ ไปแล้วครับนิวคาสเซิลอยากได้ประตูขึ้นนำครับกอร์ดอนกระชากไปแล้วกอร์ดอนไปแล้วครับให้กับอีซัก โอ้จับบอลยาวครับ5 นาทีสุดท้าย แล้วโดนแย่งบอล โตนาลี่ ไหลไปมีพื้นที่ครับอีซักทำยังไงไม่ผ่านสมิธครับนี่ครับแข็งแกร่ง แล้วเล่นเร็วมาซินิทล่า ไปแล้วครับแล้วโดนเบียดครับโอ้โหทิปเปียยังได้อยู่อัลทาร่า มาที่ซินิทล่า ไปแล้วครับ อัลทาร่าแตะแทงลูกนี้ไม่ดูช่อง ไคเวิร์ด ให้กับอัลทาร่าแล้วไม่ผ่านเกมรับของนิวคาสเซิลเข้าสู่ช่วงทดเจ็บครับ ไปแล้วครับนิวคาสเซิลอีซักด้านขวามีเพื่อนมาให้กับอาร์มิลอน มิเกลอาร์มิลอน หลังให้กับวิฟาเมนโต อิมาไลส์ที่วิฟาเมนโต ตากบอลลูกนี้แล้วคืนหลังกลับไปผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ กลายเป็นว่าคู่นี้เป็นคู่ที่สนุกนะครับแต่กินกันไม่ลงนะครับ จบเกมครับนิวคาสเซิล1บอร์นมัธ1ครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเกมบิ๊กแมตช์ประจำวันเสาร์นี้ที่เลือกคู่นิวคาสเซิลกับบอร์นมัธนะครับผลปรากฏว่า AI ของ FC25 นั้นก็ให้เสมอกันไป1-1นะครับแต่ถ้าว่าของจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งค่ำคืนนี้กันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยนะครับ